ชีวิตของผู้คนในช่วงปลายปีนี้ กำลังที่จะ มีสิ่งที่จะเข้ามา เปลี่ยนแปลง เรากำลังทำงาน ในสัดส่วนของ Galactic Federation เรามาเพื่อช่วยนะ เราไม่ได้ทำอะไร ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า การจัดสรร การมอบความรู้ การพยายามสร้างโลกให้มีสันติภาพ การช่วยผู้คน การปลุก อาจจะมีเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม นั่นเป็นงานของเรา และเราก็กำลัง คอยเฝ้าดู ว่ามนุษย์จะเลือกทิศทางชีวิตตัวเองไปในเส้นทางไหน การเลือกของมนุษย์มีผลมากต่อการทำงานของ Galactic Federation เพราะ Galactic Federation จะเลือก ที่จะทำงาน ไปพร้อมๆกับ การเลือกของมนุษย์ เราจะไม่เป็นผู้สั่งการ เราจะไม่เป็นผู้เลือกให้มนุษย์ แต่มนุษย์ต้องเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ดวงจิตทุกดวงที่ลงมาเกิด คือผู้ที่เลือก เส้นทางชีวิตของตัวเอง Galactic Federation คือผู้ตาม ผู้ support ผู้สนับสนุน ไม่ใช่ผู้นำ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ Planet Earth จะเปลี่ยนไปยังไง อยู่ที่ดวงจิต มวลรวมของมนุษย์ เลือก เราดูเฝ้าดู เรามี option ในการทำงานที่หลากหลาย แต่ละรูปแบบ เป็นตัวแปร ที่มาจากการเลือกของมนุษย์ก่อน เราเพียงแค่สนับสนุน เฝ้าดู ให้สิ่งต่างๆที่มนุษย์ต้องการ เจ้าก็เช่นกันไปมาดี เจ้าคือผู้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง และเราคือผู้ support แต่ในวันนี้ เส้นทางในการเลือกของเจ้า ในการพูด ในการเปิดเผย ในการ channeling ในการสอน เราจะให้หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เป็นเครื่องมือให้กับตัวเจ้า ให้เจ้าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี โดยเฉพาะ สุขภาพร่างกายของตัวเอง วิธีคิดของตัวเอง ความรัก ในตัวของเจ้า จัดสรร รูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเอง ที่เหลือจะไม่ต้องกังวลเลย จะได้รับการ support อยู่เสมอ ทั้งบุคคลที่มีเนื้อหนัง มีกายสังขาร และดวงจิตที่ไม่มีกายสังขาร พลังงาน energy ระดับสูง ให้เจ้าแบ่งเวลาในแต่ละวัน เข้าสู่สภาวะ inner peace เจ้า connect และให้เจ้าเริ่มฝึกการ connect แบบลืมตา แบบวันนี้แหละเป็นมาดี เจ้าทำแบบนี้บ่อยๆ เอาจักระคอกับจักระคอ มาเชื่อมกัน เจ้าเริ่มเข้าใจ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ที่สูงส่ง มันเป็นสิ่งที่เจ้า เจ้ารู้ไหมความจริงมันไม่ได้เป็นแบบที่เจ้าคิด ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นให้เจ้าเรียนรู้ ในการฝึก ความจริงจะเปิดเผยตัวเองออกมาทีละเล็กทีละน้อย เวลาที่เจ้าถ่ายทอดออกไป จะเป็นการ เปลี่ยนผ่านเหมือนสายน้ำ ถ้าน้ำเก่ายังอยู่ในแก้วเก่า แล้วน้ำใหม่จะเข้ามาได้ยังไงเล่า นี่แหละคือความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่สวยงาม และราบรื่น มันไม่ใช่กระแทกกระทันอะไรหรอกนะ ความจริงจะค่อยๆไหลเหมือนสายน้ำ เพียงแต่ ทางผ่านนั้น จะเป็นทางผ่านที่อุดตัน หรือเป็นทางผ่านที่สามารถลื่นไหลได้ เจ้าเลือกดูสิ ว่าเจ้าอยากเป็นทางผ่านของสายน้ำแบบไหน ถ้าเจ้า อยากได้รับข้อมูล ใหม่ๆ เจ้าจะต้องปล่อยน้ำเก่าออกไปเรื่อยๆ นั่นแหละเจ้าทำถูกแล้ว เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม โอเค